พอดีมีหลายคนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าทำไมต้องเป็นคันเร่งไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูในรถรุ่น Yamaha อาร์ วัน นะครับเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับคันนี้ คันเร่งไฟฟ้ามาจากโรงงานเลย ซึ่งหลายคนจะสังเกตเห็นได้ว่าทำไมมันยังมีสายคันเร่งอยู่นะครับ เหมือนรถคันเร่งสายเลย แต่จริงๆ มันไม่ใช่รถคันเร่งสายนะครับ มันเป็นรถคันเร่งไฟฟ้า สายคันเร่งนี้มันจะต่อลงไปที่เซ็นเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองเข้าโหมดดูครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู Y R C setting นะครับ ที่แน่ๆเลยคือมันสามารถปรับโหมดได้นะครับ อ่า อย่างที่เห็นบรรทัดแรกเลยนะครับ Y R C นะครับ มันจะสามารถปรับโหมดได้ ปรับ A B C D นะครับ บรรทัดต่อมาก็จะเป็นการปรับ พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับ จะเป็นการปรับพละกำลังของตัวรถนะครับ สมมุติถ้าเราปรับไว้น้อยสุด ลิ้นปีกผีเสื้อมันก็จะเปิดแบบหน่วงๆนะครับ หรือแม้แต่ตอนที่เราบิดคันเร่งสุด ลิ้นปีกผีเสื้ออาจจะไม่ได้เปิดสุดก็ได้นะครับ แต่ถ้าปรับไว้มากสุด ลิ้นปีกผีเสื้อก็จะเปิดปิดตามมือเลยครับ หรือแม้กระทั่งจะให้เปิดปิดเร็วกว่ามือก็ยังทำได้นะครับ ซึ่งก็ขอบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นแค่หัวข้อหลักๆ ที่คันเร่งไฟฟ้าทำได้ เพราะจริงๆ แล้วมันยังมีระบบยิบย่อยอื่นๆ ที่จะทำงานร่วมกับคันเร่งไฟฟ้า เช่น ถ้าทำงานร่วมกับระบบ ไอ เอ็ม ยู ก็จะช่วยป้องกันการเปิดคันเร่งแรงเกินไป ขณะที่รถกำลังเอียงอยู่ในโค้งได้ อีกทั้งยังทำงานร่วมกับระบบ Launch Control Cruise Control และระบบ Quick Shifter และยังสามารถพัฒนาให้คันเร่งไฟฟ้าทำงานร่วมกับระบบอื่นๆ ได้อีกเยอะแยะเลยครับ